สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่รักการปลูกผักปลูกต้นไม้ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมา นำเสนอในส่วนของ ถั่วฝักยาวนะครับ ชุดนี้ก็เคยลงคลิปไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ชุดนี้ที่ ดูเนี่ยเป็นชุด ชุดใหม่นะครับ ชุดใหม่ที่ลงหลังจากปลูกชุดแรกไปแล้วนะครับ ชุดนี้ก็เริ่มจะออกดอกแล้วนะครับ ชุดนี้นี่ ตั้งกระปุกมานี่ ไม่มีแมลงมารบกวนเลยนะครับ ปกติถั่วฝักยาวนี่ จะมีพวกหนอน หรือว่าแมลงเนี่ยมาไข่ที่ใบนะครับ แล้วก็จะทำให้ เกิดโรคนะครับ แต่ชุดนี้ เท่าที่ดูไม่มีนะครับ แล้วก็ไม่ได้ฉีดยาไล่แมลงอะไรเลยนะครับ ก็เลยว่าเออชุดนี้นี่แปลกดีนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นที่อะไรนะครับ ไม่มีแมลงรบกวน ส่วนชุดนี้เป็นชุดแรกนะครับ ที่ปลูกก็เริ่มจะ ออกผลน้อยลงและออกฝักน้อยนะครับ แต่ก็ยังมีอยู่บ้างนะครับ ยังไม่ได้ตัดทิ้ง ก็จะปลูกไว้ เป็นรุ่นๆนะครับ เพื่อที่จะมีกิน อ่าตลอดนะครับ พอชุดนี้หมดเราก็จะเพาะเพาะไว้ใหม่ ช่วงนี้ก็ปลูกแค่พอพอกินนะครับ ไม่ได้ปลูกเพื่อ อ่าจำหน่ายหรืออะไร แต่อนาคตถ้า ปลูกแล้วมัน อ่ามันได้ผลนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรก็จะปลูก แล้วก็จะ มีการแบ่งหรือว่าอยากให้คนอื่นได้ลองกินถั่วที่เราปลูกเองนะครับ เพราะว่าถั่วปลูกเองที่ไม่มีสารเคมีเนี่ย รสชาติจะแตกต่างชัดเจนเลยนะครับ กับถั่วที่เรา ไปซื้อกินตามท้องตลาดถ้าใครเคยปลูกเองแล้วลอง ลองกินลองเปรียบเทียบดูรสชาติจะรู้ว่ามันแตกต่างนะครับ ถั่วปลูกเอง จะรสชาติดีนะครับ ดีกินแบบ หวาน กรอบนะครับ อืมถ้าใครไม่เคยกินก็จะจะติดใจนะครับ ก็แนะนำให้เพื่อนๆอ่าถ้ามีพื้นที่อะไรก็ปลูกไว้กินเองดีครับ แล้วก็จะรู้ว่ารสชาติไม่เหมือนกันกับถั่วที่ปลูก ตามอ่าที่ใช้สารเคมีนะครับ สำหรับค้างที่ใช้ อ่าทำชุดนี้ก็จะ สูงประมาณสองเมตรนะครับ แต่ใช้วิธีเด็ดยอดเอานะครับ เพราะว่าถั่วสองเมตรเนี่ยน่าจะไม่พอนะครับ เพราะว่าเถา เขาจะเลื้อยยาวนะครับ เกินสองเมตรนะครับ ตอนนี้ก็เลยบังคับ โดยการเด็ดยอดไว้นะครับ เพราะว่าไม้เราสั้นแค่สองเมตร ก็เลยจะต้องเด็ดไม่งั้นมันจะห้อยนะครับ ห้อยมาแล้วก็อาจจะ ทำให้ ยอดหักนะครับ ตอนนี้ก็พยายามจะตัดยอด ถ้ายาวเลยมาก็จะเด็ดออกนะครับ เด็ดออกเพื่อไม่ให้มันเลยค้าง ไปเยอะนะครับ ก็จะลองดูว่า จะมีผล อะไรไหมนะครับ ก็โอเคครับ ก็ นำมาเสนอให้เพื่อนๆดูนะครับ โอเคขอบคุณครับ